สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้ขอเสนอเมนูอาหารจานเดียวนะคะ คือปลาทอดราดซีอิ๊ว เป็นปลาทอดแล้วก็ราดด้วยน้ำซีอิ๊วที่สำหรับไว้นึ่งปลานะคะ เราก็มาดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรบ้างค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ อันแรกก็คือปลาทอด วันนี้เราจะใช้เป็นปลาตาเดียวนะคะ แต่คุณผู้ชมทางบ้านสามารถใช้ปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นผักที่ใช้โรยข้างหน้า ก็จะประกอบด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ขิงซอยนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอย แล้วก็จะมีกระเทียม พริกไทย เกลือ แป้งมัน ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน น้ำตาล น้ำมันงา ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะทำเริ่มจากการทำปลาก่อนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกเราก็จะทอดปลาเนี่ยนะคะ แต่เวลาทอดเราก็อยากจะให้ปลาเนี่ยมีความกรอบหน่อย โดยการที่เราก็จะผสม แป้งนะคะ เอาแป้งมันเนี่ยนะคะ ผสมกับเกลือ แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็คลุกส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันนะคะ คลุกเสร็จแล้วเราก็ไปทา คลุกนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทาที่ตัวปลา โรยที่ตัวปลานะคะ เพราะว่าแป้งส่วนผสมแป้งมันเนี่ย จะช่วยทำให้ปลากรอบมากขึ้นนะคะ เหมือนทาแป้งให้ทั่วตัวปลานะคะ อย่างตรงครีบตรงอะไรอย่างเงี้ยก็ทาให้หมดแล้วก็กลับด้านทำเหมือนเดิมอีกนะคะ ทาให้ทั่ว คือถ้าเราทอดกรอบๆจะมีส่วนช่วยอย่างที่บอกค่ะ ช่วยให้ปลาเนี่ย มีความกรอบมากยิ่งขึ้น นี่นะคะ เราก็รอ ตรวจเช็คดูนะคะว่าน้ำมันเราร้อนหรือยัง พร้อมที่จะได้ทอด สามารถเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่มีนั่นก็ใช้ ตะเกียบไม้หรือพายไม้เช็คดูได้ว่าถ้าร้อนแล้วเนี่ย สังเกตดูจะมีฟองอากาศขึ้นเหมือนกันเป็นลักษณะเดียวกัน อันนี้ยังเพราะว่า มีแค่ปุดๆเล็กๆกันนะคะ ยังไม่ได้ร้อนมาก เพราะว่าถ้าเราลงไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเนี่ย แป้งมันจะละลายลงไปกับน้ำมันได้นะคะ เราก็ต้องรอให้น้ำมันมันร้อนนิดนึงก่อน แล้วค่อยเอาปลาลง ค่ะตอนนี้น้ำมันเราเริ่มร้อนดีแล้วนะคะเราจะทำงานทอดปลากัน ชุบอีกสักนิดนึงนะคะแล้วก็ เอาลงทอดนะคะค่อยๆหย่อนนะคะ กวักน้ำมัน ให้ราดตัวปลาให้ท่วมตัวปลาด้วยนะคะในส่วนที่ยังไม่โดน เราก็จะทอดไปสักพักนะคะจนปลาเนี่ย เหลืองกรอบแล้วก็เราก็ตักมาพักเอาไว้แล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยทอดไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่ ใกล้สุกแล้ว แล้วกัน ค่ะหลังจากทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็เอาปลา พักไว้ก่อนเรามาทำซอสกันเลยแล้วกันค่ะเริ่มจากเอา น้ำมันงานะคะ ใส่กระทะนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นกระเทียมซอยนะคะเจียวให้หอมสักนิดนึงนะคะไม่ต้องเหลืองสุกมากเกินไปนะคะ เจียวให้พอมีกลิ่นกระเทียมขึ้นนะคะ ปกติเนี่ยนะคะก็ เนี่ยค่ะเจียวพอที่ จะเหลืองแล้วมีกลิ่นกระเทียมขึ้นนะคะตอนนี้เราก็ใส่ ซอส ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะเพราะว่าซีอิ๊วขาวค่อนข้างเค็มอยู่แล้วจะค่อนข้างกระเด็นนิดนึงนะคะ ถ้าไม่งั้นก็ยกหลบไฟหน่อยนะคะ หรี่ไฟได้นะคะค่อนข้างกระเด็นนิดนึงแล้วก็ต้องระวังใส่เหล้าจีนนะคะ ถ้าดูว่ามันเข้มข้นเกินไปเนี่ยสามารถเติมน้ำเปล่าได้นะคะ ใส่น้ำสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้จากเมื่อสักครู่นี้แรงเกินเราเร่งไฟกลับขึ้นมาใหม่ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่ผัก ที่เราซอยไว้ทั้งหมดเนี่ยลงไปเลย ช่วงนี้เราปิดไฟได้เลยนะคะเพราะเราไม่อยากจะให้ผักสุกเกินไป แล้วก็คลุก ปกติหลังจากขั้นตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟตักราดใส่ปลาเลยแล้วกันค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงตัวปลาที่เราทอดแล้วเราก็ซับน้ำมันแล้วก็มารอวางไว้ที่จานนะคะ ตอนนี้เวลาเราเสิร์ฟเราก็คือทำน้ำซอสที่เราทำเสร็จไว้เมื่อสักครู่นะคะ ราดที่ตัวปลาเลยค่ะ แนะนำให้ตัก พวกผักราดไปก่อนนะคะ แล้วค่อย ถ้าเหลือไงค่อยเอาน้ำซอสราดอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ทำพอดี นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูปลาทอดราดซีอิ๊วนะคะ สำหรับ ส่วนผสมอัตราส่วนเนี่ยนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ สำหรับวันนี้คงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ